เป็นตัวแทนออดิชั่นจากภาคอีสาน
ภาคอีสา น เอ๊ะ
เดี๋ยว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 
ไม่หยัง
สองคนนี่เป็นสาวอีสาน
แมน
บ่เกี่ยว
เออว่าเกี่ยวเด้อ
เฮ้ยเฮ้ยเราก็เป็นลูกครึ่งอีสานนะ
มาพี่มาพี่ อีสานหยังแถวไหน
ลูกครึ่งใช้คำว่าลูกครึ่งโอ้
ลูกครึ่ง ใช่
ย
พ่อเราเป็นคนอีสานพ่อเราเป็นคนหนองคาย
เออว้าวเบิ้ง
เออ
เออบอกเบิ้ง
ว้าวเบิ้ง
บอ
เออ โอเคซัมเปีย
แม่เฝ้าบอพะนะ
บอนะ
บอได้คำเดียว
อย่าพูดอีสานกันสิ
เออ ค่ะตั้งแต่
เอาเข้าเรื่องเข้าเรื่องเอาเป็น
อ๋อ
ใช่
ว่า
ค่ะ
เราสามคนเนี่ย
เป็นตัวแทนภาคอีสาน
ออดิชั่นมาจากภาคอีสานแต่ว่า
ใช่แล้ว
พวกเราเนี่ยก็อยู่กันมานานเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราก็รักกันมาก
เออกัดฟัน แต่เราก็รักกันจริงๆไม่ใช่ก็คือเราใช้ชีวิตอยู่ในบ้าน AF เนี่ยนานแล้วพอเรามามีคอนเสิร์ตที่นี่
ใช่ค่ะนานเหมือนกัน <laughs> ขอโทษค่ะสองคนนี้นานหนูออกอาทิตย์ที่สอง
ฮะ อ๋อ
อ๋อ จะลืมนึกความหลังกันทำไม
ไม่ใช่
ค่ะ
ก็พวกเราก็รักกันมาก
ไง เราจะย้อนไม่ใช่เราจะย้อนไปอดีตว่าเรานึกถึงวันออดิชั่น
ว่า
ใช่
ว่าพวกเราสวยขนาดไหน
พอ
แมนบอคะ
ใช่เพราะว่า วันออดิชั่นเนี่ยมาเจอใบหม่อน
แมนค่ะ
อ่า
ทำผมมา
นาน
ทรงอะไรนะทรงอะไรนะ